ระเบิดน้ำเสกตะกรุดสามกษัตริย์ พระครูวิมลคุณากร หรือหลวงปู่ศุข เกสโล เกิดเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบ ซึ่งตรงกับปลายรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปฐมวัย เด็กชายสุขชอบกระโดดน้ำ มักว่ายน้ำ เกาะเรือโยงเล่น เหมือนกับเด็กชายลูกแม่น้ำคนอื่นๆ จนมารดาทำโทษไม่ให้ขึ้นจากท่าน้ำ จะเป็นด้วยความโกรธ หรือว่าน้อยใจมารดาก็ไม่ทราบ เด็กชายสุขเกาะเรือโยงขออาศัยเดินทางเข้ากรุงเทพ ทิ้งความรักความห่วงใยของมารดาไว้เบื้องหลัง จากเด็กชายสุขมาเป็นพระภิกษุสุข ผู้พร้อมด้วยศีลาจริยวัตรอันงดงาม ท่านเดินทางกลับบ้านวัดสิงห์มาพบมารดา ซึ่งป่วยเรื้อรังมานาน ทั้งคู่ต่างดีใจอย่างเหลือล้นเมื่อได้พบกัน โยมมารดาของท่าน หน้าตาแช่มชื่น ท่านก็เต็มตื้นอิ่มเอิบ ทั้งคู่ก็ปราโมทย์สุขสบายใจ ต่อจากนั้นท่านไม่ได้ละทิ้งมารดาและชาววัดสิงห์ไปไหนอีกเลย คงจำพรรษาอยู่ในวิหารเก่าแก่ทรุดโทรมของวัดอู่ทอง ปากคลองมะขามเฒ่า อีกในหนึ่งก็คือวัดมะขามเฒ่านั่นเอง จนกระทั่งเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพร เสด็จดั้นด้นมาพบท่าน เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรทรงเลื่อมใสในไสยศาสตร์อยู่ก่อนแล้ว เมื่อพระองค์เจ้าวิบูลย์พันธ์ได้ถวายพระเครื่อง ซึ่งนับถือกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นยอด ตกทอดมาตั้งแต่วังหน้าแด่พระองค์ หลังจากทรงทดสอบความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่อง และได้ทอดพระเนตรเห็นคุณานุภาพแล้ว จึงทรงเลื่อมใสในเรื่องไสยศาสตร์ยิ่งขึ้น ต่อจากนั้นได้เสด็จไปตามที่ต่างๆ เพื่อสอบหาอาจารย์ เพื่อทรงคุณวิเศษ เพื่อทรงขอศึกษาวิชาการทางด้านนี้ ครั้งหนึ่งเสด็จแปรพระราชฐานภาคเหนือ เสด็จกลับทางเรือล่องตามแม่น้ำเจ้าพระยา แยกออกทางท่าจีนที่ชัยนาท ลงมาเรื่อยๆ จนเข้าเขตวัดมะขามเฒ่า เรือเกิดติดขัดอยู่ตรงนั้นโดยหาสาเหตุไม่ได้ รับสั่งให้ชะลอเรือ และจอดที่ท่าวัดมะขามเฒ่านั่นเอง ที่นั่นได้ทรงทอดพระเนตรเห็นหลวงปู่ศุข เสกหัวปลีให้เป็นกระต่าย เสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรได้ทรงศึกษาไต่ถามหลวงพ่อศุข ก็ทูลถึงวิชาการเสกให้ทรงทราบ ไม่ได้ปิดบัง และหลังจากที่หลวงพ่อศุขได้เสกหัวปลีให้เป็นกระต่ายแล้ว ยังได้เสกพลทหารของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพร เป็นจระเข้ให้ทอดพระเนตรอีกด้วย เมื่อเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรทอดพระเนตรเห็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ชั้นสูงสุดของหลวงพ่อศุข ก็ทรงนมัสการด้วยความคารวะอย่างบริสุทธิ์ใจ ฝากองค์เป็นลูกศิษย์ตั้งแต่นั้นมา หลวงพ่อศุข หรืออีกนายหนึ่งคือหลวงพ่อวัดมะขามเฒ่านั้น เล่ากันว่าท่านสำเร็จธาตุทั้งสี่ คือปฐวีอาโปวายโยและเตโช สามารถจะเสกอะไรให้เป็นอะไรก็ได้ทั้งสิ้น อีกทั้งการล่องหนหายตัวกำบังกายระเบิดน้ำ สะเดาะโซ่ตรวนก็เชี่ยวชาญ วิชามายศาสตร์อีกมากมายเล่าก็จัดเจน ตัวอย่างที่ยกมากล่าวอ้างนั้นเพียงน้อยนิด อิทธิฤทธิ์ของท่านยังมีอีกมากมายนัก หลวงพ่อศุข ลงตะกรุดสามกษัตริย์ให้เสด็จพ่อ การที่หลวงพ่อศุขพระอาจารย์ของเสด็จพ่อ กระทำพิธีลงตะกรุดสามกษัตริย์ให้เสด็จพ่อ จางวังถึกเล่าให้ฟังว่า เมื่อเสด็จพ่อไปถึงวัดมะขามเฒ่าเป็นเวลาเที่ยงเศษ หลวงพ่อศุขได้เชิญเสด็จพ่อเสด็จขึ้นไปประทับบนกุฏิ ได้สนทนากันอยู่พักหนึ่ง แล้วหลวงพ่อศุขก็พูดกับเสด็จพ่อว่า วิชาอาคมต่างๆก็ได้ประสิทธิ์ประสาทให้พระองค์ไว้มากแล้ว แต่ยังขาดของสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งพระองค์จะขาดเสียไม่ได้ จะต้องติดไว้กับพระองค์เสมอ เป็นของวิเศษมีอภินิหารมาก จะปรารถนาสิ่งใดได้ทุกประการ อาตมาได้ตระเตรียมสิ่งของที่จะทำให้พระองค์แล้ว ซึ่งมีแผ่นโลหะคือเงินหนักหนึ่งบาทนาคหนึ่งบาททองคำหนึ่งบาท ทั้งสามสิ่งนี้เรียกว่าสามกษัตริย์ สามารถแก้อาถรรพ์ต่างๆได้ เมื่อลงเป็นตะกรุดแล้วเอาด้ายสายสิญจน์มาเสกแล้วควั่นร้อยผูกเอว หรือคล้องคอก็ได้ ของสิ่งนี้แหละจะได้ทำถวายพระองค์เดี๋ยวนี้ เมื่อหลวงพ่อศุขพูดจบ เสด็จพ่อก็ก้มกราบทันที แล้วตรัสว่า เป็นพระคุณอย่างสูงที่อาจารย์ได้กรุณาต่อหม่อมฉัน หลวงพ่อศุขหันมายิ้มแล้วก็พูดว่า รอเดี๋ยว เข้าที่บูชาก่อน พูดแล้วก็เดินเข้าห้องจุดธูปเทียน ลมพัดควันกลบออกมาข้างนอก สักครู่หนึ่งแล้วเรียกเสด็จพ่อเข้าไปในห้อง สักพักหนึ่งหลวงพ่อศุขเดินออกมา ในมือถือเหล็กจากับแผ่นโลหะ และด้ายควันสีขาว จุดเทียนเดินลงจากกุฏิ เสด็จพ่อก็เสด็จตามลงมา มีจางวังถึกและทหารคนสนิทเดินตามมาด้วย หลวงพ่อเดินออกไปถึงศาลาท่าน้ำหน้าวัด แล้วหันมาบอกกับเสด็จว่า พระองค์รออยู่ที่นี่ เดี๋ยวอาตมาจะระเบิดน้ำลงไปทำตะกรุดที่กลางแม่น้ำเดี๋ยวนี้ เสด็จพ่อเห็นพระอาจารย์สั่งดังนั้นก็ไม่ได้ตรัสอย่างไร เสด็จพ่อมองไปข้างหน้าเห็นแต่น้ำท่วมขาวนองเต็มตลิ่ง หลวงพ่อถือเทียนเล่มใหญ่ที่จุดไฟลุกแดง เดินลงจากบันไดศาลาท่าน้ำ จมมิดลงไปในแม่น้ำ ทำให้จางวางถึกและเสด็จพ่อที่เห็นอยู่นั้นพากันตะลึงงัน ทุกคนไม่มีใครพูดประการใด ได้แต่หันมามองเสด็จพ่อ ที่ทรงยืนทอดพระเนตรอยู่ แล้วหันกลับไปกลางแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว ทุกคนยืนรอหลวงพ่อทำพิธีอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษ หลวงพ่อศุขก็โผล่ศีรษะพ้นน้ำ เดินขึ้นจากบันไดศาลาท่าน้ำ ถือเทียนจุดลุกแดงโร่ ผ้าสบงจีวรหาได้เปียกน้ำไม่ หลวงพ่อหันมาสั่งเสด็จพ่อให้ขึ้นไปบนกุฏิ แล้วตัวท่านเดินถือเทียน นำหน้าเสด็จและบริวาร เดินตามขึ้นไปบนกุฏิ แล้วหลวงพ่อก็เดินเข้าไปในห้องบูชา เอาเทียนปักไว้ตรงหน้าที่บูชา จุดธูปเทียนบูชาแล้วออกมานั่งตรงอาสนะ ตรงกับเสด็จพ่อ แล้วหลวงพ่อก็ส่งตะกรุดสามกษัตริย์ให้กับเสด็จพ่อ พร้อมกับบอกว่า เก็บไว้ให้ดี ไปไหนก็ให้เอาติดตัวไปด้วย เก็บรักษาให้ดี ของสิ่งนี้ทำให้เสด็จในกรมพระองค์เดียวเท่านั้น เสด็จพ่อทรงรับตะกรุดจากหลวงพ่อศุขแล้ว ได้ก้มลงกราบ ตรัสถามว่า ท่านอาจารย์ ตะกรุดนี้เวลานำติดตัวไปมีข้อห้ามอะไรบ้าง หลวงพ่อศุขตอบว่า ไม่มีข้อห้ามอะไร ทองคำตกอยู่ที่ไหนก็เป็นทองคำอยู่นั่นแหละ ต่อมาก็มีการสนทนากันอีกเล็กน้อย หลวงพ่อก็เอาพระเครื่ององค์เล็กๆดำๆมาแจกบริวารของเสด็จพ่อ แล้วก็ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้เสด็จพ่อ และบริวารทุกคน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพ่อก็ขอลา เสด็จลงเรือกลับในวันนั้นเอง นายเทียบอุทัยเวชเล่าว่าตะกรุดสามกษัตริย์นี้ เสด็จพ่อไม่เคยเอาออกห่างจากพระองค์เลย เคยเห็นเสด็จพ่อนำติดพระองค์เสมอมา ตะกรุดสามกษัตริย์นี้ตกไปอยู่กับหม่อมเจ้ารังสียากร ที่ทราบได้ก็เพราะว่า เวลาก่อนเสด็จพ่อจะสิ้นพระชนม์ พระองค์ทรงหยิบตะกรุดสามกษัตริย์ออกจากที่คาดไว้ มอบให้แก่หม่อม และรับสั่งว่า เอาไว้ให้เจ้าตุล ตุลนั้นก็คือหม่อมเจ้ารังสียากร โอรสของเสด็จพ่อนั่นเอง